นายองอาจ ประเสริฐจิต นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมโครงการเทศบาลเมืองชลบุรีห่วงใยใส่ใจคนพิการ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุพจน์ สงวนพงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ให้เกียรติเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ที่บริเวณโดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรี ปัจจุบันมีคนพิการจำนวนมากที่ต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก และไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างคนทั่วไป โดยสภาพร่างกายและจิตใจที่เป็นอุปสรรค ซึ่งแนวโน้มในอนาคตจะมีจำนวนคนพิการเพิ่มมากขึ้น อันเป็นผลมาจากปัจจัยด้านสุขภาพ และสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป โดยข้อมูลผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยความพิการของเทศบาลเมืองชลบุรี พบว่ามีคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการจำนวน หกร้อยยี่สิบห้า ราย เทศบาลเมืองชลบุรีได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดโครงการเทศบาลเมืองชลบุรีห่วงใยใส่ใจคนพิการขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้คนพิการและผู้ดูแลมีความรู้ ความเข้าใจ ในการดูแลสุขภาพของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งกายและใจ อันนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การจัดโครงการในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่ง จากศูนย์สุขภาพจิตที่ หก และล่ามภาษามือ มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ รวมทั้งผู้สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ ได้แก่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองชลบุรี บริษัทไพโรจน์ทั่งสังหะ และโรงเจเปาหกตัว ที่ได้ให้การอนุเคราะห์สนับสนุนคนพิการ โดยมีผู้พิการและผู้ดูแลผู้พิการเข้าร่วมจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน